สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยพามาดูอีกแปลงของคุณ
พี่โม
พี่โมของเรานะคะ
โมเนาะ
พี่โมชื่อจริงชื่ออะไรรายงานตัว
เพญนภาปิ่นสกุลจ้ะ
ค่ะ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะพี่
54 หมู่ 4 บ้านเทพนคร อำเภอเมือง กำแพงเพชร
ค่ะ พี่โมเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ X ไคโตพัทกับลุงโลดนาโนนะคะ อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรคะพี่
จัสมินเบอร์ 20จ้ะ
จัดมินเบอร์20อันนี้พี่โมฉีดไปแล้วกี่ครั้งคะเนี่ย
ฉีดไปแล้วสองรอบ
ฉีดไปแล้วสองรอบเนาะ
รอบจ้ะ
ทั้งหมดนี่กี่ไร่คะพี่โมคะ
24 ไร่ค่ะ
24ไร่พี่โมใส่ปุ๋ยไปกี่ลูกคะ
ใส่ไป 20 ลูก
ใส่ไป20ลูกประหยัดไป4ลูกเนาะพี่โมแตกต่างไหมไอ้ที่ใช้กับไม่ใช้พี่
แตกต่างเพราะว่าข้าวไม่ได้เป็นโรคเลยเพิ่งฉีดยาไป2 รอบ
อืม
ตั้งแต่ทำ
ค่ะ
ไม่ได้ ไม่มันข้าวไม่ค่อยเป็นโรคอะต้นแข็งต้นมันแข็ง
อืม จ้ะเมื่อก่อนที่ไม่ใช้นี่มันเป็นยังไงบ้างพี่
ฉีดยาบ่อย
ฉีดยาบ่อย
เป็นโรค
โรคของข้าวนี่มันเป็นยังไงบ้างพี่
ใบขาวตัวแมลงกวน
อืม
ไอ้นี้ไม่ควรกิน ไม่ค่อยกินเราไม่ค่อยได้ฉีดยา
อืมลักษณะของเขามันจะเขียวใบตั้งอย่างนี้เลยเนาะ
เขียวใบตั้ง ไม่เฟื้อใบ
24ไร่ใส่ปุ๋ย
24 ไร่
ไป20 ลูกเนาะ
20 ลูกแปลงนี้กำลังเพิ่งจะออกหมดแล้ว
สวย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 พี่โมถ้ามีคนไม่เชื่อโทรมาหาพี่ได้ไหมคะ
โทรได้เลยจ้ะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะพี่
086
086
20
20
888 12
88812นะคะ พี่โมของเราเนาะถ้าใครอยากจะมาเที่ยวกำแพงเพชรแวะมาหาพี่โมได้ใช่ไหม
มาเลยโทรมาได้เลย
ค่ะโทรมาแล้วก็มาดูแปลงได้ใช่ไหม
จ้ะ มาดูแปลงได้สอบถามได้ทุกเวลาเลย
ค่ะ บ้านอะไรบ้านเทพนครเนาะ
บ้านเทพนครจ้ะ
บ้านเทพนครโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่โมค่ะ
ค่ะ
สวยแปลงนี้